ฤดูใบไม้ร่วง สวยงาม มา <laughs> มาเดินตรงที่เป็น สนาม คล้ายๆในสวนสาธารณะเนาะ ใบไม้กำลังร่วงสวยๆยกกล้องมาเก็บภาพให้สวย อันนี้ในเมืองเมอรูด ตอนนี้ใบไม้เปลี่ยนสีเมืองฝรั่งเศสจ้ะ รถรอบเมือง ช่วงนี้อากาศเย็น วันนี้มาทานอาหารที่ชิลีไทยจ้า เอออันนี้ลูกสาว นี่เก็บภาพเอาไว้กันอย่างงดงาม สวยงามมาก นี่ จัดร้านสวยมากๆค่ะ แล้วก็ข้างบน นี่เลยจ้ะ ก็จะเป็นสภาพนี้ อืม เอาแค่ตรงที่ไม่มีคนนะคะ นี่จ้ะ ผัดไทยค่ะวันนี้ แล้วก็ผัดกะเพรา กำลังร้อนๆ มารับประทานด้วยกันจ้าทุกคน ความสวยงามของต้นไม้ ช่วงนี้เป็นช่วงเรียกหน้าฤดูใบไม้ร่วงนะ สวยมากจ้ะเพื่อนๆ เหลืองทั้งต้น สวยงาม